เอ้าเหลิม ไปไงมาไงวะ
ต้นไม้ล้มทับ ล้มทับได้ไงวะ ข้างง
ก็ข้ากำลังขับรถอยู่ดีๆอ่ะ อยู่ๆต้นไม้ข้างทางก็ล้มลงมาทับเฉยเลย
อือหือ นี่เองโชคดีนะเนี่ยที่ไม่เป็นไรมากเนี่ย มีแค่แผลเล็กๆน้อยๆเนี่ย
โชคดีอะไรกันล่ะ ก็รถที่เอามาขับอ่ะ มันไม่ใช่รถของข้านะสิ
อ้าว แล้วรถของใครวะ
ของเฮียเต่าเขาอ่ะ
สวยแล้ว แล้วเฮียเขารู้เรื่องหรือยัง
ยังเลยวะ ข้าไม่กล้าบอกเฮียเขาอะ
เอาแล้วตอนนี้รถอยู่ที่ไหน
จอดอยู่ที่เดิมอะ ขับไปไหนไม่ได้เลย
แล้วเองทำไมไม่โทรขอความช่วยเหลือวะ
เออ
ก็โทรศัพท์ข้าแบตหมด และแถวนั้นนะไม่มีรถผ่านไปมาเลยสักคัน ข้าก็เลยตัดสินใจเดินมาหาพวกเองนี่แหละ
แล้วที่เองจะเอาไงต่อไปเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ก็คงต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เฮียแกแหละ
ไอ้เหลิม รถยนต์คันหนึ่งมันไม่ใช่ถูกๆนะเว้ย
เออใช่ใช่
ให้ทำไงได้วะ คนมันจะซวยมันก็ซวยอย่างนี้แหละ
มันอาจจะไม่ใช่ว่าความซวยก็ได้
เองพูดอะไรของเองวะ
พวกเองไม่รู้เหรอ ว่าต้นไม้ข้างทางมันจะมีคนดูแลอยู่ ถ้าต้นไหนเหมือนจะล้มลงมาเขาจะโค่นมันซะ แต่นี่ฝนก็ไม่ได้ตกพายุก็ไม่ได้เข้า ข้าว่า เขาต้องละเลยต่อหน้าที่ ไม่งั้นมันจะล้มลงมาทับได้ไง
ข้าว่า เองต้องดูการ์ตูนเยอะไปแน่ๆเลยว่ะ
นี่นี่ข้าจริงจังนะ ไอ้เหลิม สิ่งที่เกิดขึ้นกับเอง มันไม่ใช่ความซวย แต่มันเป็นความประมาทของใครบางคน
ถ้างั้น ข้าต้องไปเรียกค่าเสียหายจากใครล่ะ
ก็หน่วยงานที่ดูแลด้านนี้ไง
เดี๋ยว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  ไอหน่วยงานที่เองพูดถึงเนี่ย หมายถึง หน่วยงานของรัฐอะไรพวกนั้นเหรอ
ใช่
บ้าไปแล้ว เองคิดว่าคนธรรมดาอย่างพวกเราอย่างไอ้เหลิมเนี่ย จะไปทำอะไรกับหน่วยงานใหญ่ๆอย่างนั้นได้วะ
ใช่ แล้วข้าก็ไม่ได้รู้จักคนใหญ่คนโตที่ไหนด้วย
ข้ามีวิธี
สา สา ลบ คอนอง
เขาอ่านว่าศาลปกครอง
โห ก็มันอ่านยากนี่ เข้าไปดูทีวีดีกว่า
เออ เออ ศาลปกครองเหรอ
ใช่ ศาลปกครอง ข้าเองก็ใช่มีความรู้เรื่องนี้ดีนะ แต่เขาเคยช่วยพ่อข้ามาแล้ว เขาก็ต้องช่วยเองได้เหมือนกัน
แล้วศาลปกครองคืออะไร
พวกเองรู้ใช่ไหม ว่าประเทศเรามีศาลอะไรบ้าง ไม่เป็นไร ข้าอธิบายคร่าวๆแล้วกัน ประเทศเราเนี่ย มีศาลรัฐธรรมนูญ ศาลทหาร ศาลยุติธรรม แล้วก็ศาลปกครอง คือศาลที่คนธรรมดาอย่างเราจะไปเกี่ยวข้องได้เนี่ย ก็คงมีแต่ศาลยุติธรรม แล้วก็ศาลปกครอง ทีนี้ศาลยุติธรรมกับศาลปกครองต่างกันยังไง พวกเองรู้ใช่ไหม ว่ารัฐกับเอกชนหมายถึงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้ารู้ข้ารู้พวกเองอะรู้หรือเปล่า
เออ เอกชนนี่ คือ พวกประชาชนอย่าง เราเรา นักธุรกิจแม่ค้าอะไรเงี้ย ส่วนรัฐนี่คือหน่วยงานที่ดูแลประชาชนอย่างตำรวจหมอ อะไรเงี้ยเปล่า
ใช่ ทีนี้ เวลามีเรื่องขึ้นศาลเนี่ยนะ เขาก็จะมีผู้ฟ้องกับผู้ถูกฟ้อง เรียกรวมๆว่าคู่กรณี ศาลปกครองจะต่างจากศาลยุติธรรมตรงที่ จะต้องมีบุคคลหรือหน่วยงานของรัฐเข้ามาเป็นหนึ่งในคู่กรณี คือ จะเป็นคู่กรณีระหว่างรัฐ กับรัฐด้วยกัน หรือจะเป็นระหว่าง รัฐ กับเอกชน แบบในกรณีของเอง ซึ่งเองคือเอกชน ต้นไม้อยู่ในความดูแลของรัฐ
แล้วที่เขาช่วยพ่อเองอะ คืออะไร
ก็อบตที่พ่อข้าทำงานอยู่ ไปมีปัญหากับสำนักงานที่ดินจังหวัด หน่วยงานพ่อข้าก็เลยเขียนคำร้อง ส่งไปที่ศาลปกครอง ไหนลองตอบสิว่าในเรื่องของพ่อข้า เป็นคู่กรณีระหว่างใครกับใคร
โอ้ยรีโมทมันหายไปไหนวะ
เออ ระหว่าง รัฐ กับรัฐใช่ไหม
ใช่ ทีนี้มาดูความพิเศษของศาลปกครองกัน ศาลปกครองจะใช้ระบบไต่สวนในการพิจารณาคดี นั่นหมายความว่าศาลสามารถออกไปหาความจริงได้ โดยที่ไม่ต้องรอคู่กรณีทั้งสองฝ่าย ซึ่ง จะต่างจากศาลยุติธรรมตรงที่ ศาลจะอยู่เฉยๆ เป็นกลาง จะรอฟังข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย แล้วก็ตัดสิน
เองจะบอกว่าศาลปกครอง สามารถตรวจสอบ และหาข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆให้พวกเราได้ใช่ไหม
ถูก
เอ็งเห็นรีโมทไหม
ไม่เห็น
แต่ ข้าไม่มีเงินไปจ้างทนายเนี่ยสิ
เองไม่จำเป็นต้องมีทนายก็ได้อย่างที่บอกศาลปกครองใช้ระบบไต่สวนตุลาการเขาจะลงมาสืบข้อมูลด้วยตัวเขาเอง
เอ็งเห็นรีโมทไหม
ไม่
เออ แล้วข้าจะต้องไปเริ่มต้นจากตรงไหนอะไรยังไงอ่ะ
เองก็เขียนคำร้องส่งไปที่ศาลปกครองจะเขียนขึ้นเอง หรือจะเขียนตามแบบฟอร์มที่เขามีให้ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ข้ารู้ก็มีแค่นี้แหละ
ข้าฟังแล้วรู้สึกมีไฟไปด้วยเลยว่ะ เอาเลยเหลิมข้าสนับสนุน เป็นไรวะเหลิม
ข้าฟังแล้วก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมานะ แต่ มันดูยุ่งยากแล้วก็ ปัญหาเยอะยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วเองจะทำยังไงล่ะ
ไอ้เหลิม ใครบอกอะไรให้นะ เองยังพอมีโอกาสชนะ ถ้าเองสู้ แต่ถ้าเองไม่คิดจะสู้เลย สิ่งเดียวที่เองจะพบก็คือความพ่ายแพ้
เจอรีโมทแล้วโว้ย
พวกข้าสู้แทนเองไม่ได้นะ ทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นที่เอง
เอาวะ สู้ก็สู้
ให้มันได้อย่างนี้สิวะ
แต่ด่านแรกที่เองต้องเอาชนะให้ได้ก่อน ก็คือบอกความจริงกับเฮียเต่า
ได้สิ แค่เนี้ยไม่มีปัญหา
งั้นเราไปบ้านเฮียเต่าเลยไหมไปกันหมดนี่เลยไปไป
ไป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 
เฮ้ยไปเฮ้ย
ไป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 
เอ่อ วันนี้อากาศดีนะครับเฮียครับ
เออคือ เฮียครับ
รถข้าอยู่ไหน ถามว่ารถข้าอยู่ไหน
เออ เฮียครับคือผมกำลังขับรถอยู่บนทางหลวงเส้นหลังหมู่บ้านอยู่ดีๆครับ อยู่ดีๆมันก็ มันก
รถเฮียโดนต้นไม้ทับครับ
็
ต้นไม้ล้มทับ
เออเฮียครับเฮียใจเย็นก่อนนะครับเฮียผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมขับรถอยู่ดีๆครับมือถือผมก็ไม่ได้เล่นนะครับแล้วอยู่ๆต้นไม้ข้างทางก็ล้มลงมาทับเฉยเลยครับ
ใช่เฮียดีนะที่เหลือมันไม่เป็นอะไรเลย
จริงเฮีย
ใช่ครับ
แต่เฮียไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเสียหายเลยนะครับพวกผมวางแผนกันไว้เรียบร้อยแล้วรับรองนะครับเฮียได้ค่าเสียหายคืนแน่นอนครับ
ชัวร์เฮียทุกบาททุกสตางค์
ใช่ เออเฮียครับเฮียจะไปไหนล่ะครับ
จะไปโทรศัพท์
เอ้าแล้วแล้วเฮียจะไม่ฟังแผนของพวกผมก่อนเหรอครับ
ฟังก่อนครับเฮีย
ฟังทำไมรถมีประกันเดี๋ยวมันก็จ่ายเองแหละ
เออ ข้าไม่รู้ว่ารถเฮียแกมีประกันว่ะ
วางแผนมาทั้งวันโอ้
วัยรุ่นเซ็ง